อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สอนเจ้าปัญหาอีก หนึ่งตัวจริงๆก็เป็นสองตัวที่อยู่คู่กันนะครับเป็นอักษรพี่น้องกันในภาษาอาหรับก็คือฮัมซะห์ แล้วก็ไอน์ ไอน์ที่บ้านเราเรียกว่าอินเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วชื่อก็ผิดแล้วนะครับชื่อเนี่ยเขาฟัตฮะนะครับ ไอน์ ฟัตฮะยานูนไอนุน ไอนุน ไม่ใช่อินที่เขียนด้วยกัสเราะห์นะครับ เสียงอยู่ตรงไหนนะครับเริ่มกันที่ฮัมซะห์ฮัมซะห์คือออ่างว่าง่ายๆเลยฮัมซะห์คือออ่างอยู่ที่เดียวกับฮาใหญ่ที่เราเรียนกันไปคลิปแรกนะฮะ ฮาเฮ้ยฮาฮาฮัมซะห์ล่ะ เหมือนออ่างเลยครับเอาไหม ให้ ถ้าออกเสียงนี้ได้ซึ่งได้อยู่แล้วเป็นภาษาไทยนะครับเอาไหมเนี่ยผมให้ แหวนเอาไหมครับ เอาสิ เนี่ยแหละครับ อูอี อูอีเสียงออกจากตรงนี้เหมือนออ่างธรรมดาไม่ต้องเกรงผมเจอลูกศิษย์หลายคนมากเกรงเวลาออกเสียงฮัมซะห์ กลายเป็นเสียงไอหมดเลย นะครับฉะนั้นไม่ต้องเกรงเป็นออ่างธรรมดา เอาไป อูอี นะครับ เสร็จตัวไอ เป็นอักษรพี่น้องกันเพราะว่ามัครอจหรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ใกล้กันนะครับอยู่กลางคอฮัมซะห์อยู่ล่างสุดไออยู่กลางคอวิธีการออกเสียงอันนี้เทคนิคสำหรับผมเนี่ยก็คือ เราเหมือนเป็นการเค้นเสียง เกรงเสียงหน่อย จากอากลายเป็นอา อา อา อาอูไอ อาอูไอนะครับก็จะออกมาจากกลางลำคอและเค้นเสียงอาอูไอ แต่ว่าถ้าเราเค้นหนักเกินเราจะเจ็บคออาอาอูไออย่างเงี้ยเกินไปแล้ว ทำไมถึงบอกว่าเกินนะครับเพราะว่าภาษาอาหรับเป็นภาษาที่ธรรมชาติของมนุษย์เขาพูดได้ถ้าอาหรับพูดได้โดยไม่เจ็บคอเราก็ต้องพูดได้หรือว่าออกเสียงเขาได้โดยไม่เจ็บคอเมื่อไรก็ตามแต่ที่เจ็บคอแสดงว่าเราออกเสียงผิดวิธี อาจจะดังเกินไปเน้นเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาที่มันพอดี อา อู ไอ อยู่ในซูเราะห์ฟาติฮะห์เลยนะครับสำหรับฮัมซะห์แล้วก็ตัวไอและอยู่ติดกันด้วย อายะไหนครับ ที่มีคำว่านี่นะฮะ อัน อัม ตาอันฮัมซะห์อัน อันไหนอันนี้ฮะอันแบบภาษาไทยเลยอันธรรมดาอันนูนเป็นอิซฮาร์ด้วยชัดเจนอัน ตัวต่อไปตัวไออัมมีเป็นอิซฮาร์เหมือนกันไม่หน่วงเสียงอัน อัม อันอัมไม่ใช่ฮัมซะห์สองตัวแบบอันอัมหรือไม่ใช่ไอสองตัวแบบอันอัมแต่เป็นอันฮัมซะห์อัมตัวไอ เวลาอ่านก็ฝึกช้าๆซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม อันอัมตะอะลัยฮิม แค่นี้เองครับไม่ยากเลยฝึก ค่อยๆฝึกไปนะครับขออัลเลาะห์ช่วยเหลือครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์